เอาใสๆคนงานของเฮามาครบไป นางวึงมาละเนาะนายจวน เออ นายอึง โอเคครบเนาะ
อาการหยังคือมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ ทั้งปวดหลังปวดเอวกว่าสิได้เงินเพิ่นนี่จะแม่นน้อ
เอาเอาฟ้าวๆเร่งแน่
จวดเลยเท้า
ปางเฒ่าเฮากลับบ้านบัดนี้ไปหารับงานรับจ้างต่อ
แม่นอยู่เทิงประหยัดเวลาเทิงประหยัดเงินเทิงได้รายได้เพิ่ม จากการว่างงานไปหารับจ้างอีกสุดยอดอีหลีเนาะคูโบต้านี่
สุดยอดอีหลีเนาะ คูโบต้านี่ <laughs> เป็นได้เจ๊เขียด หมู่ข่อยบอกแล้วว่า ให้ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้ากับเครื่องปลูกมัน
แม่นอยู่เสร็จแล้วแถมประหยัดคนกับเวลา นำซ้ำได้รายได้เพิ่มจากผลผลิตที่แน่นอน และการรับจ้างเพิ่มเติมอีก
กลับกันเด้อเจ๊เขียด
กลับก็เด้อเจเขียด สู้เขาสู้เขาเอาเอาเอา
สู้เขาสู้เขา เอาเอาเอา